เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง C2C นะครับและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Naruto ภาค 4 นั่นเอง Ultimate Ninja Storm 4 นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นในโหมดของเนื้อเรื่องกันนะครับคุณผู้ชมต้องบอกก่อนว่าจากที่ดูตัวอย่างของ Steam เนี่ยผมรู้สึกโอ้โหค่อนข้างพึงพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็น skill ของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมอย่าได้รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย
ここに
ณที่แห่งนี้
名もなき巻物あり。うちに記すは
มีม้วนคัมภีร์ไร้นามอยู่ ที่เขียนอยู่ในนั้น
いまだ結びの見えぬ物語。その顛末に望む意志あらば、
คือเรื่องราวที่ยังมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด หากมีความมุ่งมั่น ที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านั้นแล้วก็
己が手をもって
จงคลายผนึกออก ด้วยมือของเจ้าเอง
開封せよ。
ความมุ่งมั่นของเจ้า
汝が意志見届けたり。
ข้าได้รับรู้แล้ว เช่นนั้น
ならば伝え聞かせよう。
ข้าจะเล่าให้ฟัง
これまで続く
ถึงประวัติศาสตร์
忍びの歴史を。
นินจาที่ผ่านมา อันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่1นะครับ แล้วก็ต่อสู้กับมาดาระ เป็นจุดเริ่มต้น
終わりなき
ห่วงโซ่แห่งการต่อสู้
戦いの連鎖を。
อันไร้จุดจบ เริ่มจากยุคถือกำเนิด
創生に始まり、
จวบจนผ่านพ้น
大続きを経てもなお、
ยุคของโอซึซึกิไปแล้ว แต่ห่วงโซ่ที่ไม่เคยขาดตอนลงนั้น
やむなく続く連鎖がある。
ก็ยังคงอยู่
忍びとなり、
กลายเป็นนินจา
一族となり、
กลายเป็นตระกูล กลายเป็นหมู่บ้าน
里となった糸まですら、
ไม่มีการหยุดพัก
戦乱は絶えること
สงครามไม่รู้จักสิ้นสุด กลับทวีความรุนแรงขึ้น
なおもそして
จนกระทั่ง ความเกลียดชังก็ยิ่งแผ่ขยายออกไป
憎しみはかくて
ด้วยเหตุนี้
かの二人
ทั้งสองคน จึงต้องเผชิญหน้า
ついに立ち
และต่อสู้กันต่อไป
戦い続けた。
หมายถึงรุ่นที่1กับมาดาระนะครับ วิชาลับคาถาไม้ ม่านพฤกษาก่อเกิด คาถาอัญเชิญ ก้าวหางนะครับ <laughs> โคตรเท่อะ เอาแล้ว มันหยดแน่นอน มาแล้วนะครับ โอเคกดขึ้น เกือบกดไม่ทัน <laughs> โอ้ยกระเด็น
動きを止めるのは先決か。
ต้องหยุดการเคลื่อนไหวก่อนสินะ คาถาไม้มังกรไม้ ไปแล้ว ลัดเก้าหาง กัดที่คอ เอาละครับ
やはり貴様との戦いは
เอ้ยโอเคเดี๋ยวโอ้โหยังไม่ทันตั้งตัว ขอตั้งตัวก่อนไม่ได้หรอมาดาระนี้เจ้า มาทำให้ข้าสนุกหน่อยเถอะ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวจัดให้ โอเคฮึบ โอเคถอยหลักตั้งหลักก่อนฮึบโอเคหลบ ต่อยเสยโอเคหลบได้ฮึบ หลบ โอเคโอ้ย <laughs> จะปล่อยดาวกระจายปล่อยไม่ทัน โอ้หลบ ไปแล้วมาดาระนี่เจ้า โดน เป็นไงเป็นไงโอ้ยอ๋อเกาะแตก โอเคหลบก่อน คาถาไม้โอเคสวยงามเตรียมพุ่งโอเคพุ่งโอ้ยหลบหลบก่อน โดนโดน ต่อยลงพื้นเป็นยังไง เอาแล้วครับโอเค ฮึ เรียกสัตว์หางเหรอ แค่ต้นไม้
樹木ごときで封じ込められると思ったか。
คิดว่าจะขังข้าได้งั้นหรือ นั่นมัน
お前にこれを止められる。
แบบนี้แหละเจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้อีกหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนโอเคเฮ้ย โอเค
せっかくの旅行だ。
มาดิบาดาระโอ้ย
お前も
เดี๋ยวขอเอาดาบก่อนผู้ชม ดาบอยู่ไหนขอดึงดาบ มาดาบโอเคได้ดาบแล้วนะครับ
そんな生クラでどう
เจ้าคิดจะใช้ดาบทื่อๆนั้นทำอะไรฮาชิมะ <laughs> ฮาชิรามะนะครับไม่ใช่ฮาชิมะเดี๋ยว โอเค ฮึบมาเลยอุ้ยคาถาไฟ <laughs> แม่งวิ่งเข้าไปหาคาถาไฟเฉยเดี๋ยวโอเคหลบหลบ คิดว่าจะเอาดาบมาทำอะไรงั้นหรือเดี๋ยวก็รู้มาแล้วละโอเค นี่แน่นี่แน่เกาะแตกไปบ้างเป็นไง ดาบผ่าเกาะ โอเคไม่โดนนะ <laughs> เป็นอะไรกลัวขึ้นมากันหรือหลบได้อะหลบได้ counter attack หรือเปล่า โดนไปหนึ่งทีนะครับ เอาไงมาละขอชาร์จพลังก่อนฮึด โอเค โอ้ยเกาะเราแตกบ้างแล้วคราวนี้ เกาะแตกกันไปข้างนึงฟันเข้าไปหลบได้งั้นหรือ ดาบเรามันเทพนะครับเอาไงอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยหลบอุ้ยหลบอีกทีหลบ อ๋อ โอ้เฮ้ยเลือดแดงแล้วอะเดี๋ยว นะครับถอยมาก่อนถอยมาก่อน พลังก็จะหมดเดี๋ยวหลบหลบ เอาไง counter attack ไปดิ โดนไป มาดาระนี่เจ้าโดนเข้าไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวขอชาร์จพลังแป๊บนึง วิมันก้าวหางมันเรียกก้าวหางแล้วอะ จัดการมาเลย คาถาไม้ มนุษย์พฤกษา <laughs> ผมเติมให้ โอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้โหมือแดงเลยนะท่าทางจะร้อน เฮ้ยกดขึ้นกดขึ้น ยังสวนมาได้อีกอ่ะ โอ้โห เอาแล้ว สวมเกราะให้ด้วย
美獣にスサノオ。
ให้สัตว์หางสวมเกราะซูซาโนโอ
お互い温まってきた頃。
เครื่องร้อนขึ้นมาแล้วสินะ โอ้ร้อนดิดูตัวดิเนี่ย <laughs> ตัวเป็นไฟ มาตัดสินกัน มาเลยมาแต่ละ วิ่งซัดเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปซัดก่อนนะครับเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ โดนเข้าไป เดี๋ยวเรายิงไกลได้ไหมยิงไกลได้นะครับโอเค มีจรวดด้วยแฮะ หลบหลบหลบโอเค เอาละมาแต่ละเตรียมใจ โดน ต่อยซ้ายต่อยขวา กระโดดซัดอีกทีนึงแล้วกัน ขอสักหน่อยแล้วกันนะก้าวหางนะ เดี๋ยวขอดูเชิงแป๊บนึงคุณผู้ชม ชาร์จพลังล้อก่อนวิ่งไปแล้วแหละไม่รู้เป็นไง <laughs> หลบหลบหลบ เอาไงเอาไงโอเคกดทัน counter attack โดนเอาไงเอาไงซัดเข้าไปกลางหลังนะครับจังหวะนี้ขอชาร์จพลังแล้วก็เดี๋ยวเตรียมวิ่งเข้าหาอุ้ยมันหลบได้มันหลบได้ ยังคงวิ่งอยู่ ยังคงวิ่งอยู่หมัดวัชระต่อยไม่ทันเอ้ย หมัดวัชระอีกทีทันไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยหลบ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 ก่อนโอเค ต้องหลบก่อนนะครับ โอเคเราปล่อย ulti ทันไหมเนี่ย โอเคต่อยธรรมดาไปก่อนโอ้ โดนมันสะบัดดาบหมัดวัชระ จะปล่อยบอลเกงกี่แล้วโอ้ยคนละเรื่อง <laughs> ไม่ใช่ โอเค เอาอีกทีแล้วก็ต่อยเข้าไป เอาไงเอาไงมาก้าวหางก็ก้าวหางดีครับวิ่งเข้าไปแล้วคราวนี้ วิ่งมันกระโดดหลบอ่ะกระโดดหลบกระโดดหลบแล้วครับกระโดดหลบต่อยต่อยมีมืองอกเหรออ้าวดาบล่วง
だがまだ終わりではない。
โอ้ย <coughs> จะเก็บดาบอ่ะเดี๋ยวขอเก็บดาบก่อนเอาละครับมา เอาดาบของแกคืนไป มาดาระ ข้าไม่ให้เจ้าทำอะไรไปมากกว่านี้หรอก มา หลบได้อุ้ยทำอะไรอะทำอะไรมาวัชระโอ้โหกระโดดหนีว่ะกระโดดหนีว่ะเดี๋ยว เฮ้ยเอาละมันปล่อยทำให้ตายคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปใกล้ก่อนโอเคต่อยลุมต่อยนะครับอย่าให้มันปล่อยพลังอันนี้ออกมา ดีละหยุดไว้ได้แล้วโอเค หยุดแล้วก็ต่อยดีครับโอ้ย โอ้ยมันหมุนดาบมันหมุนดาบมีดาบเดียวก็ยังหมุนได้เหรอเนี่ยโอ้ my god โอ้ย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 เดี๋ยว ยิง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  โอเค ชาร์จพลังชาร์จพลังก่อน หายไปซะฮาชิรามะไม่มีทางหรอกโว้ยหลบหลบหลบขึ้นโอเค สวยกด counter attack กด B ได้5ดาวแล้วคราวนี้ทำยังไงครับ <laughs> ดึงหางเลยนะ ก้าวหางบอกโอ้ my god โอ้ยอันนี้มันกดยังไงเนี่ยในแป้นมันกดยังไง เดี๋ยวนะกดไม่เป็นในแป้นอะ <coughs> หมุนไปก่อนนะครับโอเค หมุนไป กด B ตอนสุดท้าย เคลี้ยงเข้าไป ก้าวหางก็ก้าวหางเถอะนะ ยังไม่ตายอีกอะยังถึก นะครับ ถึกโคตรโคตรอะ เอาแล้ว เบ่งพลังแล้ว กินปากไม่ใช่เรื่องตลก ช่วยไม่ได้สินะ วิชาเซียน คาถาไม้เซนจุพันกร นี่มันเจ้าแม่กวนอิมพันมือนี่นะ รู้สึก <laughs> นึกถึง Hunter x Hunter เลยนะครับมาดาลา อาชิรามะ ยา โอ้ยเดี๋ยวต้องกดด้วยดีกว่า <laughs> เราต้องกดด้วยโอเคได้เลย5 ดาวไปดิ โอ้โห โอ้โคตรรัว มาดาระถึงกับต้องยอมนะครับพันมืออ่ะคุณผู้ชม โอเค สองคนนี้เนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก เหมือนนารุโตะกับซาสึเกะไม่มีผิด เอาแล้วอุ้ยมีให้กดด้วย perfect hit แค่ intro <laughs> ขนาด intro นะเนี่ย โอ้โห
闘争は終わらない。
การรบราฆ่าฟัน ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง
なおも
ถึงกระนั้น
忍びは戦い続け、
นินจาก็ยังคงสู้กันต่อไป
己の信ずる
เพื่อก้าวเดินตาม
道を歩むために。
วิถี ที่ตนเชื่อมั่น
時は進む。
เวลาเดินไปข้างหน้า
されども
ทว่า ห่วงโซ่แห่งการต่อสู้
戦いの連鎖は終わることなく、
ก็ไม่ยอมจบสิ้น
なおも熾烈
เงาทั้งสอง
極まる忍界で、
ได้ก้าวต่อไปตามวิถีบนโลกนินจา
二つの影が
ที่ยังคงต่อสู้อย่างดุเดือด
道を歩む。果たして
สุดท้ายแล้ว
彼らが目にするもの、そして導き出される
สิ่งที่พวกเขามองเห็น และวิถีใหม่ ที่ถูกนำพาไปก็คือ
新たな道とは。辞書
บทต่อไป
総決の章。
บทแห่งยอดสองนินจา
この世界は
終わらせる。
คุณผู้ชมเอาละครับก็หลังจากที่เราดูตัวอย่างจบไปแล้วเนี่ยคือเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่น นารูโตะหรือซาสึเกะนะครับเป็นเนื้อเรื่องของ ลูปนั้นๆไปนะฮะแต่ที่ผมเลือกเล่นเนี่ยผมเลือกเล่นเป็นซาสึเกะนะครับเพราะว่าความเท่ล้วนๆคุณผู้ชมเมื่อตอนเด็กเนี่ยผมชอบซาสึเกะมากแต่พอรู้สึกว่าหลังๆมันเริ่มชั่วแล้วเนี่ยตั้งแต่แบบตอนที่มันจะฆ่าซากุระเนี่ยผมก็แบบเริ่มรับไม่ได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นซาสึเกะกันก่อนนะครับคุณผู้ชมไปกันเลย
火の国は木の葉隠れの里。そこに
ณหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระ ที่นั่น
実兄に一族を滅ぼされし少年、内葉サスケの姿が
มีเด็กน้อยที่ถูกพี่ชาย ทำลายล้างตระกูลไป เด็กคนนั้นคือ อุจิวะซาสึเกะ
ひとときこそ安寧を過ごすも、
แม้จะผ่านช่วงเวลาอันสงบสุขได้เพียงชั่วครู่ แต่เพื่อหนทางสู่การแก้แค้น
復讐の道を歩むため、
เด็กชาย
少年は闇へと流れ、
ก็ถูกพัดพาไปสู่ความมืดมิด ในที่สุด
ついには兄内葉イタチを制するに至る。
ก็ถึงเวลาต้องไปปราบอุจิวะอิทาจิผู้เป็นพี่ชาย
されど
แต่ถึงอย่างไร
かの言動はすべてが虚実。
การกระทำของพี่ชายเขา ก็เป็นเพียงแค่เรื่องหลอกลวง
真なる敵は木の葉にあった。
ศัตรูที่แท้จริงนั้นคือโคโนฮะ ในไม่ช้า
か細き憎しみの種火は
สะเก็ดไฟแห่งความแค้นเพียงน้อยนิดนั้น
やがて第四次忍界大戦の大火へ。
ก็ได้ลุกลามมอดไหม้กลายเป็นเพลิงกองใหญ่
開かれた大戦の門。
ประตูแห่งมหาสงครามได้ถูกเปิดออก
戦場へ向かうその最中、
ระหว่างทางที่มุ่งไปยังสนามรบ อุจิวะซาสึเกะ
内葉サスケは予期せぬ
ได้พบกับคนที่เหนือความคาดหมายเข้า
姿を瞳に捉える。
นั่นก็คือ
それは
พี่ชายที่คืนชีพกลับมายังโลกภพนี้
現世によみがえりし兄の姿。
เวลาผ่านไป
時を経て
ทั้งสอง
わだかまりから解かれた二人は
ได้ถูกปลดปล่อยจากความชิงชัง
ついに兄弟へと戻り、
กลับคืนสู่ความเป็นพี่น้อง และแล้ว
そして
อิทาจิ
なすべきことを成したイタチは
ซึ่งบรรลุในสิ่งที่มุ่งหวัง
光へ消えた。
ก็ได้หายไปในแสงสว่าง
俺は
พี่
お前をずっと愛している。
จะรักนายตลอดไปนะ
ただ
เหลือไว้เพียง
真実の言葉を
ถ้อยคำแห่งความจริงเพียงคำเดียวไว้ให้น้องชาย
弟に残して。
โซแซดมากนะครับ
俺は
นี่
一体。
ฉัน เจอแล้ว
見つけた。
ซุยเงสึ
水月、
กับจูโกะหรือ
それに15か。
หาตั้งนานแน่
探したよ、ほんと。
で、
แล้ว
今さらお前らが俺に何の用だ。
ป่านนี้แล้ว พวกนายยังมีธุระอะไรกับฉันอีก ถึงกับต้องออกมาตามหาแบบนี้
わざわざ俺を探してまで。
うん、それが
คือว่านะ
すごい巻物をオロチマルのアキトで偶然見つけちゃってさ。
เราบังเอิญไปเจอสุดยอดคัมภีร์ ในรังลับของโอโรจิมารุเข้าให้
見て見てみ。
ลองดูสิ
な、すごいでしょ。
นะ สุดยอดใช่ไหมล่ะ
これだ。
นี่สินะ
全てを知る人間。
คนที่รู้ทุกอย่าง
とりあえず
ตอนนี้ฉัน
会わなければならないやつができた。
มีคนที่ต้องไปเจอให้ได้อยู่ เอ๊ะ
誰？
ใครเหรอ
オロチマルだ。
โอโรจิมารุไง
はあ？
หา
何言ってんの。
พูดอะไรเนี่ย คนที่โค่นโอโรจิมารุก็นายไม่ใช่เหรอ
オロチマルは君がぶっ倒したじゃん。
あのしぶとい男のことだ。
เจ้าผู้ชายทนทายาทนั่นไม่มีทางตายด้วยเรื่องแค่นั้นหรอก
あれくらいで消え去るものか。15、
จูโกะ
そこの女を連れてきてくれ。
ไปพาผู้หญิงคนนั้นมา
こいつは。
เจ้านี่คือ
カブトがさらっていた木の葉のくノ一だ。
นินจาหญิงของโคโนฮะ ที่คาบุโตะลักพาตัวไป
呪印にはオロチマルのチャクラが流し込まれている。
ในอัคระมีจักระของโอโรจิมารุไหลเวียนอยู่
それを逆に利用して奴を呼び出す。
เราจะใช้มันให้เป็นประโยชน์ เรียกเจ้านั่นออกมา
ちょっと待ってよ。
แต่เดี๋ยวก่อนสิจะให้โอโรจิมารุเนี่ยมันฟื้นคืนชีพขึ้นมา
オロチマルを復活させるなんて危険すぎるって。
มันเสี่ยงเกินไปนะ เมินกันเฉย
解者封印。
อินคลายสะกดมัน โอ้โห เป็นงูอ่ะ อิว <laughs> แหละ ออกมาจากงูด้วยอ่ะ เอาสักบัตรไหม มาแล้วเอาละโอจิมารุ โอโรจิมารุ <laughs> เอาละคาถาพึ่ง โอ้เดี๋ยว โอเควิ่งเข้าหาก่อนนะครับซัดนัวซัดนัว มาดิไปไหนแล้วเนี่ยหายไปไหนวะชึบปึ๊บโอเค คาถาเพิงไม่โดน เอ้ยชึบ คราวนี้โดนหรือเปล่าไม่โดนอีกเหรอเดี๋ยวอุ้ยมันเป็นงูอ่ะ <laughs> มันเลื้อยเป็นงูเลยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบได้หลบทันอุ้ย โอเคอุ้ยมันหลบเหมือนงูอ่ะ จับทุบทิ่มเข้าไปโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มา โดน เพลิงดำเพลิงดำเทวีสุริยา เอาไว้หมาหนีไปไหนหนีไปไหน เพลิงดำ เดี๋ยวขอชาร์จจักระแป๊บหนึ่งชาร์จจักระแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโอเค อ๋อ โอ๊ยเดี๋ยว โอเคได้มาเลยมาเลยโอจิมารุจัดให้โอเคเราต้องใช้ท่าไม่ตายนะครับพระเดชศึกคุณผู้ชม โอ๊ย เดี๋ยวฮึบ หมา โดนแล้วคาถาเพลิงชีพธรณีก่อรูป โคตรเท่อะ
オロチマル、
โอโรจิมารุ
あんたの考えは分かっている。
ฉันเข้าใจความคิดของแก มอดไหม้ไปซะ บอกแล้วอย่าหือกับซาสึเกะ
オロチマル、
โอโรจิมารุ
気は済んだか。
พอใจหรือยัง โคตรเท่อะ พอแล้วหรือไง
もういいのか。
肩慣らしだしね。
เพิ่งจะแค่เริ่มอุ่นเครื่องแค่นี้เองนะ
この程度でいいわ。
งั้นพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน
それに
อีกอย่าง
戦ってみて分かった。
พอได้ลองต่อสู้กับฉันก็เข้าใจ
以前とは少し違うよね。
เทียบกับเมื่อก่อนแล้ว ดูท่าทางจะต่างไปนิดหน่อย
さて。
เอาละ โอโรจิมารุ
オロチマル、
ฉันมีเรื่องอยากให้นายทำอ่ะ
あんたにやってもらいたいことがある。
ไม่ต้องอธิบายให้มากความหรอก
そんなこといちいち説明しなくてもいいわ。
ฉันเอง ก็ดูอยู่ภายในตัวเด็กคนนั้นมาตลอด
あの子の中でずっと見てたから。
ได้เจอพวกเขาแล้วเธอคิดจะทำยังไง
彼らに会ってどうするつもり？
俺は
ฉัน
あまりに何も知らない。
ยังรู้อะไรน้อยเกินไป ฉันจะถามเรื่องทุกอย่างจากคนพวกนั้น
奴らに全てを聞く。
そんなこと知らなくてもいいじゃん。
จะรู้เรื่องพวกนั้นไปทำไมกัน
君はまだ子供なんだから。
เธอยังเด็กอยู่เลย
そうじゃない。
ไม่ใช่แบบนั้น
今はもう子供じゃない。
ฉันไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วจะเป็นเด็กต่อไปไม่ได้อีกแล้ว
子供ではいられない。そもそもの始まりは何だったのか。
จุดเริ่มต้น มันเกิดจากอะไรกันแน่ ฉันควรจะเป็นยังไง
俺はどうあるべきであり、どう行動すべきなのか。全てを知り、
ควรจะทำอะไร ฉันต้องรู้เรื่องทั้งหมด
自分で考え答えを出し、
คิดมันด้วยตัวเอง และหาคำตอบนั้น
己の意志と目でなすべきことを見据えたい。
ฉันอยากจะเจอ สิ่งที่ฉันควรทำ ด้วยตาและความตั้งใจของฉันเอง
今のあな
ตัวเธอในตอนนี้
た、悪くない。
ไม่เลวเลยนะ
いいよ。
ก็ได้ ฉันจะช่วยเธอเอง
協力してあげる。ついてきなさい。
ตามมาตรงนี้ จะไปที่ไหน
場所はどこだ？
<laughs> ที่ที่เธอก็รู้จักดียังไงล่ะ
あなたもよく知っている場所よ。さあ、
เอาล่ะ
行きましょう。
ไปกันเถอะ เจ็บคอมาก <laughs> โอโรจิมารุ เสียงแหบด้วยนะ เป็นงูที่เสียงแหบ เหยี่ยวเคลื่อนไหวอีกครั้ง เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย